เธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ ครับผม ที่เรา คุยค้างกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าจะมีหนุ่มน้อยนักล่าฝันจากบ้าน True af8 มานะครับผม สัปดาห์นี้เราก็ จะได้เจอเขาตัวเป็นๆกัน เลยทีเดียวเชียว ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ขอเชิญพบกับน้องเต๋าจากบ้าน True af8 ครับผม เชิญนั่งครับ เอาเป็นว่าผมขอเริ่มจากคำถาม basic basic ก่อนเลยนะครับที่จะถามทุกคนคือ ผมอยากถามคุณว่าคุณรู้สึกยังไงครับ
ก็ตื่นมาก็ <coughs> รู้สึกดีแล้วครับ อากาศเย็นสบายมากๆเลยวันนี้นะฮะก็
อ่า
รถก็ไม่ติดด้วยนะครับ
เราไม่ติดตื่นเช้า <laughs> แล้วรู้สึกว่าไงครับที่เล่น
<laughs> ตื่นเช้านะฮะ ก็บวงสรวงเสร็จ
Coffee Prince รู้สึกไงครับ
รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้รับเรื่องมาเล่น Coffee Prince นะครับ ซึ่งเราอยู่ในแก๊งกาแฟด้วยกันนั่นเองนะฮะครับผมก็
ใช่
character ใช่ไหมครับ character ก็จะประมาณของเต๋านะครับ เงียบๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือแบบคอยเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนิ่งๆ
ตามตามต้นฉบับก็เป็นคนทำวอฟเฟิลนั่นเอง
อ่าเป็นคนทำขนมหวานของหวานในครับวัฟเฟิลครับมาทำขนมอยู่ร้านกาแฟ
ชงชาชงไม่เป็นครับผมชงแต่กาแฟ นี่จะไปหัดชง
ครับผมก็ฝากละครนะครับทาง ช่อง หกสิบสี่ นะครับผมทาง
True หกสิบสี่
True หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ Coffee Prince นะครับผม
ครับผม
ที่เป็นที่เป็นนางเอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายนะ
เออเต๋า
จ๋า
เต๋าคิดยังไงกับเราอ่ะ
ผมก็รักเขานะครับ
และผมคิดว่าคำถามเหล่านี้นะครับคงจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเข้าถึงผู้ชายคนนี้ได้มากขึ้นครับเศรษฐพงษ์เพียงพอเต๋า af8 ครับผม
เอางาน
อืมตะกี้เป็นตากล้องด้วยแหละ
เคยรักกันเบาๆ